สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุหมองสุบอนสุขูสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสโบซาแนลพี่น้อง
เออเออก็แล้วพุ่นแล้วมาแรกก็ใช้ลงไปเอาไทยมา
ป้าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เออ
ลมผ่านวีวีพี่น้องเอ้ยมาอยู่ไห่อยู่หน้า
ไทยตะกร้าไว้ซื้อแล้วมันได้ไทยตะกร้า
เมื่อนี้สโบพาพ่อแม่พี่น้องมาไห่มาหน้าเบิ่งพี่น้องอย่าคือพ้นผาสิมาอีกแล้วนี่พอ
ก็แล้วเงินบอกว่ามาไทยแล้ว เอาไทยแล้วเนาะเฮาสิดำห่างๆมาดำสวยเลยเด้อ
พ้นสิโตอีกแล้วนี่ พ้นสิมาอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวขาศอกขาศอกนี่
บรรยากาศลมเย็นเย็น
ไปมือได้ละเหรอ
เสียงลมว่อยๆดังค่อยๆอ้อยอินในหู โอ้ยเพลงของน้องอะนะกำลังมาแรงพี่น้อง พี่น้องป้องปลาย เขยลาวพี่น้องเขยลาวสิไทยตะกะนี่ ยังไทยบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง นี่คือขั้นแดนหน้าชะโบนี่ พี่ลงไปเงือกแล้วก็เบิกออกพุ่น ขึ้นผู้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 ตามป่าตามดงผู้แล้วก็ ไปสุดอยู่ผู้ หน้าสองหายาวติดกันสุดขึ้นขึ้นผู้ขึ้นเที่ยงผู้ ไปเบิ่งเคยลาวปั๊บไทยบ่เป็นบาทนี่พี่น้อง ปั๊บในไดก็บ่ได้ว่าสันบาทนี่ อ้าวสิได้กินข้าวอยู่บ่ปีนี้สิได้ สิได้ตกกะอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เขยลาวนี่เด้อบาทนี่ จะปรับแนวใดเขยลาวจะคือปรับบ่เป็น จากว่าซะพี่น้อง สิได้ไทยตะกะอยู่บ่มื้อนี่ หนึ่งสองสามสี่ มวย คือปเอาให้นี่ให้นี่ให้นี่แล้วก็ให้ลุมให้แหลมนะปะ
แล้วมันกล้างาม
เอาให้ให้ลุมชุดก็ให้นี่ให้นี่ซ้ำให้นี่
ป้าให้งัวเขามายัง
หื
มาแล้วงัวมันหยัง
ดำเฮ้ยก็ดำก่อน
บ่แม่นหมายถึงตะกะหน้าตานี่งาม
มันหน่อย
สร้างมัน อันบ่พอจังตกเอาอีกครึ่งหนึ่งก็ได้
ตกหัวมันเลยดำเบิดละยาด้วย
บ่ได้ดอก
ใครสิดำลายเถื่อแท้
บ่แม่น
ข้านจ้างลายเถื่อได้
กะบ่แม่นหมายถึงว่าคันมันคันมันออกบ่
ดำหมูดำแล้วเบิดเลยสิมาตกให้กูดำใหม่โย่ กูใส่มึงกับลูกมึงสองคนลูกมาดำจังหน่อย
เออลูกโลดอีพอให้ยังให้มันย่าง ย่างเคอะเราอะ
กูบอกว่าเอาแล้วนะให้มันพอหน้าเลย
เอาพอสิตกบาดโยกเดียวจะคนผ่าเป็นอะไรข้างบนสถานการณ์
หน่อยตกบัดเดียวเลย
ย่อยเอาคันวันส่งออกสีออกงาม
มาเบิ่งดูนี่ไวๆนี่สิได้ไทยอยู่บ่ตะกะนี่
เอาใส่กระปาตานั่น
เคยลาวปรับไทยบ่เป็น ปรับไทยบ่ได้
โบ ตาหลุมเราต้องเอาเอาแต่เขตหน่อยนี่ก็ให้เพิ่งนี่
เบิ่งนะ แหงปั๊บแหงออกเลย
หมดหมดแนวสิเฮ็ดและแห่งปรับแห่งไปบ่อิหยัง
แหงออกว่าพี่
หยังหมวย
ให้อันให้หลุมเราต้องเอาเอาแต่ให้หน่อยนี่ขึ้นมานี่
โย่
ให้แหลมนี่ขึ้นมากับให้ตัวเทิง มันยาวนี่ให้ตัวนี้มันยังหน่อยดิ ให้ตัวนี้มันหน่อยได้
เดี๋ยวสิเอาให้ได้เฮ็ดข้าวเจ้า
เอาให้นี่ให้นี่ให้ให้ข้าวเจ้าก็เอาให้นี่
ให้แหลมเฮ็ดข้าวเหนียว
มัน แหงปั๊บมันแหงออกมันมันบ่อะไรกัน
อ้าวสวยเคยลาวด้วย แห่งปั๊บแห่งออก
ไม่ได้เลย ที่แรกอันนี้มันลวงเพิ่งมาคัน
ตายรถงาน
ดึงเอาเอาหน่อย
ดึงเอา
เอาหน่อย
เป็นอะไรเป็นน้ำคนปั๊บหรือเป็นน้ำอันนี้ บอกพิจารณาดู
อ่ะผู้ว่าไทยแหละ
ไทย
หัวไทยแต่ติดก่อนพวก
โอ้แห่งกระโพดกระโพสองพ่อเมียนี่มาลอย
เออ
ไทยแต่กะแต่ถิดก่อนพอ
มันแน่เลยเนาะ
แห่งก็อยากได้ตัวหัวปีเนาะ
ซื้อไปเด้อบัดนี้
แห่งก็หาว
แม่ อยู่แล้วเห็ดบ่เป็นจ้ะ เห็ดเป็นแต่ลูก
<laughs>
สองคนกู
เรียกว่ามันเจ็บอืม
ลูกนะ ลูกนะเห็ดเป็นสองคนผมบอก
เดินไป
เห็ดบัดเดียวเราได้สองบัดเอาผู้ว่าผลิตหรือไทยเป็นผัดจังบ่ได้ลูก
อืม
เยอะ
หวาน
มันหวานได้นี่ มันจะซื้อมาใหม่เด้อ
ไปนำไปนำสางมาสวยสางผู้ว่ามาสวย ไปนำพอถามว่าเบิ่งใหายพี่น้อง
มีน็อตอยู่บ้องเอานะ
เพิ่นปรับบ่ได้
แล้วแม่เคยอยากไปไปเอาหมูแลน
หมูแลน
เดี๋ยวจะซื้อมาคืนบ้าง
ในถุงยางกันเด้อ
ในท้องยางเด้อลูก
เพิ่นแกนะ
ป้าเคยเล่านางยิงเขียวอยู่พี่น้อง <laughs>
มาว่าสิได้ไทยโลด ปั๊บได้ก็บ่ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปรับแน่ก็บ่ได้ ก็เลยบ่ได้ไทย
แหงปั๊บแหงออก
<laughs> แห่งปั๊บแห่งออกว่าซั่นพี่น้อง
พระเจ้าในเลื่อน
เบิ่งเคยลาวไทยหน้าพี่น้องไทยตะกะ เป็นได้พี่น้องหยุดอีกแล้วสิรอดอยู่บ่นี่ สิรอดอยู่บ่เคยลาวนี่ ที่เฮาเอิ้นเคยลาวนี่เพราะว่าเฮาอันนั้นเด้อพี่น้อง พี่เคเฮามีพี่เคยคนหนึ่งเป็นคนไทยเนาะ แล้วเพิ่นมาอยู่นำกันเนาะเฮาก็เลยตั้งฉายาเพิ่นมาอยู่นำกันช่วงหนึ่งเพิ่นมาเยี่ยมบ้าน สะโบก็เลยตั้งฉายาให้ผู้หนึ่งเป็นเคยลาวผู้หนึ่งเป็นเคยไทย เคยไทยก็คือเอื้อยสะโบเด้อผัวคนไทยพี่น้อง นี่เคยลาวก็เป็นคนลาว บ่แม่นว่าสิเป็นคนไทยเด้อพี่น้อง ก็เลยเอิ้นใส่กันว่าเคยลาวเคยไทย เป็นไงบ้างครับ ไถได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ อืม เคยเล่าลิ้นหอยออกแรงงานนี่พี่น้อง เคยเล่าลิ้นลากออกแรงงานนี่ เป็นยังอีกเลยบุพี่น้องเอ้ย สิแล้วอย่าบ่บุหน้าให้นี่ อ้าวคาดใหม่ไทยใหม่ก็ยังกำลังบ่เข้าที่เข้าทางพี่น้อง ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทาง ก็สิปรับดูแน่ โอ้เทวดากลางห่มให้เลย เขาเลิกโพดบ่ ปรับอีกแล้วพี่น้องปรับอีกแล้ว ไถทำยังบอกเขาทีเขาทางอยู่ เมื่อยเลย เคยล่าหอบละ ไปเอาน้ำเย็นมาให้อะนะกินนะ น้ำเย็น เคยล่าสิเป็นลมแล้ว เอาน้ำมาไวๆ น้ำเย็น เอาแล้วให้เอาน้ำเย็นผมบอกเอาน้ำเย็น แหงกระจอยอยู่ เสียหน้าแล้วบ่บูปีนี่ ก่อนสิลงหน้าเดี๋ยวสิใช้น้ำเกลือวิตามินให้ซะก่อน ซื้อมาเรียบร้อยแล้วมื้อน่ะอยู่ปากซอง เดี๋ยว เขยลาวต้องโดนเสียบก่อนลงหน้า ออกแล้วแม่เฮ้ยหมอนั่น ออก พูนเมียน้ำให้กิน กำลังใจอ้าจอดกินน้ำจอดกินน้ำ <laughs> เป็นอะไร เป็นอะไรเนาะข้านใหม่ไขใหม่เฮานี่เหรอ ไถใหม่เฮานี่ ยังบ่เข้าที่เข้าทางอยู่ โอเคเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งตอนเขยลาวไทยแล้วเนาะว่าสิเป็นอะไร เป็นไดพี่น้อง เขยลาวรอดชีวิตแล้วบัด
ยับอีกเอายับหันเอาอีกก็ได้ต้น
เกือบตาย
ฮะ ยับเอาอีกก็ได้
นี่อัน
เอาเบิ่งมาสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ร้านทรายมาซอยบัด ลูกชายของอ้ายสะโบพี่น้องอยู่พุ่นแหละทางบ้านดงเฮินหิน อ้าวออกให้แน่น้อยนึงเออ
มีให้ไหนเนี่ยให้ให้ไทยนี่นะ
ให้แหลมเนี่ยขึ้นไปนี่
เด็กเขกให้แล้วมันขึ้นไปก็ให้เทิงอ้าวมึงใช้ให้ ฮะ เทิงให้อ้าวมึงใช้ให้นี่แล้วก็ให้เล็กให้น้อยเทิงให้นี่ เออสิครับให้ เอาไปใช้ให้มันคือ
มึงก็เป็นอยู่บ่มึงก็เป็นอยู่บ่
โอ้ยมันใช้ก็ใช้เท่าได้ปีแล้วมัน
บัดอ้าวเพิ่นมีแต่ไปหาเงินบ่
อ้าวผมมีแต่ไปกรุงเทพมาเห็ดว่าเห็ดที่แล้วนี่ก็เห็ดกับน้องชาย
เฮ็ดปีแรกนี่เพิ่นเฮ็ดกับน้องชายบ่
มีแต่น้องชายใช้สลาย
พี่อ้ายมีแต่ดำบ่ อ้าวปีนี้เขยลาวสู้ชีวิตเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เขยลาวแหน่
จนหอบมาเท้าพออ้ามเอ้ย
จนว่าลิ้นลากพออีอ้ำโอ้ยตะลุตนมื้ออื่นนี่แหละสิโดน
จังไง
ว้าวเลยยังไง
เสียบ <laughs> พออีอ้ำให้ละบาดนี้
น่าเริ่มคือกันกับลูกกันนอกอันนี้บ่
<laughs> คือหน้าแหลมๆคือลูกมันตะบาดนี้
เฮ้ยตาของมั่วเลี้ยวของเจ้าเลย
<laughs> พออีอ้ำเดี๋ยวให้หน้าทงใหญ่ละอุกเลยเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เจอเจอไทยแล้ว <laughs> นอดนอดนอดหวานโอ้โหเรื่อง
คอยที่จำมางางให้เจ้าดอกเฮ้ยก็เอาขาศอก
เดี๋ยวสิจ้างหาคนไทยซอยดอก คันซั้น
มันดีแล้วนะยังไปปรับใหม่
เขยลาวตายคักๆปีนี้ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องกดไลค์ให้รัวๆ
เอาใจยากไทย
<laughs> เอาใจยาก <laughs>
เปลี่ยนไทยบ่เฒ่า ไทย
ขายข้าวหมดแล้วไปซื้อไถใหม่เป็นหยังมันสอ
น่ะ
เปลี่ยนไทยบ่เฒ่า
เป็นหยังเนาะมันงิ่งมันงอไปทางใดเนาะ
โอ้ไทยก็ได้หาพันของแท้
อ่า ห้าหกพันพุ้นติอ้าว
เออ
คือแพงแท้
จะพานมันนี่เป็นพานเป็นหาย
ห่วยตายแล้วจะเอาเงินในไสซื้อ
หมดแล้วแม่นเบิดรวมเบิดเลย
ฮะ
มา
ของตัวเอาวานซื้อมาน่ะ
อืม
เขาก็ให้มาเป็นชุดแล้วกันซื้อรถไทย
เออเบิดเลยเพราะว่า เขาเอาได้ไทยก็มากับรถน่ะ
อ้าวคือ
ซื้อเอาใหม่
อ้าวเป็นหยัง
มันบ่ดีเฮ้ย
น่ะ
มันบ่ดี
เออมันเป็นของเล็กอ่อน
ร้านทรายข่อยมากก็ยังปรับระวนวนเวงอยู่บ่
อืม อืม เผื่อมันสิเข้าที่เข้าทาง
แต่มันลงโตแล้วมันก็ได้เลย
เผื่อเราห้องไทยเราบ่ทันเคยเฮ็ดเนาะ ปกติสิลงนานี่ไถเราต้องแปลงได้เปลี่ยนลูกบอกลูกบีเอาออกมา
เปลี่ยนแล้วมันทันแตกว่ะไปหน่อย
มาเบิ่งร้านทรายไทยบาดนี้พี่น้อง แต่นี่บ่ทันเคยไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจักเทื่อมีแต่ อยู่เรือนไถไร่ไถนาเฮ็ดนานำพ่อ ก็เลยสิเก่งแหน่ อ้าวๆ ไวปานหยังบาด เอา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  พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว อ้าวสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย คนเก่งมากแหละสิแล้วแหละ ให้สุดท้าย ตอนนี้แหละตากะเฮาบ่ลวงบ่ลายดอก กระปุกสอบสองสอบ เพราะว่าเฮาสิหว่านนำแหน่พี่น้องเฮาบ่ได้ดำเบิด โอ้ หน้าโนนแคมป่าเฮาสิหว่านเบิด หน้าตรงนั้นก็สิดำเอาแต่แถวล้อมกลาง ขอกะ หว่านคือกัน อ้าวสิแล้วแหละ มื้อนี้เขยลาวรอดชีวิตไปได้โดยดีพี่น้อง มีหลานชายมาซอย สั่นละตายแท้ๆมื้อนี้ เขยลาวลิ้นห้อยอยู่ อ้าวแล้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 วบาดนี้แล้วแล้ว แล้วแล้ว สุดยอดสุดยอด เก่ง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  เอาเท่าไดมื้อนี่ เอาสิบพันหรือเศร้าพัน ฮะ เก่งเก่งเก่ง
เมื่อก่อนได้จะให้
กูดกูด
หนึ่งสองสามสี่
ขอบใจ
สี่ร้อย
มึงสิเอาให้ละร้อยบาทเอาให้กูทุกข์กูยากอีหลีอีล้อเนาะมึง
เอาอะไรก็ได้นะตัวเองด้วยนะตัว โอ
มันสิเอาให้ละสี่ร้อยพุ่นน่ะ
้ร้านเทวดามันได้มัน
กูต่อลงซะให้ละสามสิบ <laughs>
ให้สามสิบบาทซะเนาะพี่น้องกันเมื่อกินข้าวเพื่อน เฮา
มาแล้วก็กินข้าวน้ำกูคือเก่า
แม่นอยู่ได้เนาะ โอ้ยหายละสามสิบหายละเศร้าซะ
มือได้หยอดนะมือได้หวานนะ
มันทันได้ว่ามาไทยไว้ก่อน
เว้ามาโลดแล้ว
คลิปนี้เขยลาวรอดชีวิต <laughs> ผ่านไปได้ด้วยดี จบคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ยติดตามกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ไปกันเลย
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี <laughs>